สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชม 1 คันนะครับ Toyota corolla altis อดีตแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ปี 2008 ปรับโฉมปี 2011 นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ สีดี เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นนะครับ เซ็ตใหม่แล้วนะครับ เดินระบบไฟระบบแอร์เช็คตรวจสอบสภาพพร้อมขายพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ให้ผ่อนได้นะครับ วางดาว 44,000 บาทนะครับ ออกไปพร้อมประกันพรบนะครับ ผ่อน 5,000 30 งวด นี่นะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านเท่านั้นครับ ของคนซื้อและคนค้ำ ไม่เช็คเครดิตบูโรใดๆ ประมาณนี้นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพเลย ถ้าใครสนใจพร้อม สนใจอยากได้ไว้ใช้งานต้องไปทดลองขับแล้วจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เราทำเครื่องยนต์ให้ใหม่นะครับ เซตใหม่เลย ยกออกมาเลยนะครับ ประมาณนี้เลย เราประกันเครื่องยนต์ให้นะครับ ลองเช็คดูก่อนว่าชอบหรือเปล่า ถ้าสนใจจริง เน้นให้ไปทดลองขับครับ ซื้อรถต้องทดลองขับ แล้วจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ภายในประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้เช็ดได้ถูนะครับ รถเพิ่งเสร็จ ถ้าใครชอบนะครับ ไปทดลองขับได้เลย เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ สภาพสวยงามพร้อมเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้เขาจัดทรงจัดแต่งไว้ให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ถ้าชอบตัดสินใจได้เลยนะครับ รุ่นนี้สวย อึดทนถึกครับ เจอกันคนละครึ่งทางนะครับ เราอำนวยความสะดวกให้พี่น้องได้เอารถไปใช้งานนะครับ บางคนอาจจะว่าแพง ก็แล้วแต่พิจารณานะครับ อันนี้เป็นการทำธุรกิจนะครับ มันก็ต้องมีกำไรและเขาให้ผ่อนโดยไม่เช็คเครดิตอะไรด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเจอกันคนละครึ่งทางนะครับ win-win โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครสนใจชอบรับได้สภาพแบบนี้ เอาไปใช้งานเอาไปขับรับรอง สบายครับ เพราะรุ่นนี้อะไหล่หาง่ายช่างเก่ง ไม่ต้องกังวลนะครับ เข้าไปหาความรู้ได้เลยใน Altis Club Thailand นะครับ ท่านจะได้ทั้งข้อมูลการแบ่งปันการซ่อมบำรุงดูแล อะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง เข้าไปศึกษาดูได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ไปทดลองขับได้เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอ้อคันนี้ราคาสดนะครับ 130,000 บาทนะครับ ถ้าใครพร้อมก็ไปถอยรถกลับบ้านได้เลยนะครับ จัดทรงไว้ให้สวยงามนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพร้อมและชอบหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะช่วยเอื้ออำนวยพี่น้องได้เห็นรถสวยๆนะครับ จะได้เอารถไปใช้กันนะฮะ ก็เลือกพิจารณาตามความชอบความพร้อมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอนะครับ สำหรับคันนี้ถ้า